เพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Good My Store สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันนะนะคะ ยุ่งมากนะคะ <coughs> ยุ่งจริงๆนะคะ พอดีว่าช่วยน้องคนหนึ่งเขาดูเรื่องวีซ่านะคะ แล้วก็เขียนหนังสือบอกนะคะว่าเรื่องวีซ่าจะไม่ดูแล้วนะคะ นี่เป็นเคสเดียวนะคะเขาเขา request มาเพราะว่าเขาถูก เอเจนซี่หลอกนะคะ แล้วก็เลยเข้ามาขอความช่วยเหลือก็เลย แต่เขามาถามรอบที่สอง <laughs> ก็เลยตัดสินใจช่วยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่ใช้ความพยายามมากในการดูเอกสารนะคะ เพราะเอกสารมันเยอะนะคะ วันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจที่พิมพ์อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ หลังจากที่พิมพ์ออกคลิปไปนะคะ บอกว่าเตือนภัยแต่งฝรั่งแก่กว่า สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีระวังจะเจอแบบนี้นะคะ ก็มีคนเข้ามาถามนะว่า หากกรณีที่เราแต่งกับฝรั่งเกษียณหรือว่าฝรั่งสูงวัยที่ไทยแล้วเรามีความเสี่ยงอะไรไหมนะคะ วันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมา break down นะคะว่ามันมีอะไรบ้าง หลังจากที่พิมพ์ออกคลิปตัวเตือนภัยไปนะ ก็มีคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาก็แต่งกับฝรั่งสูงวัยเหมือนกัน สามีก็ให้เงินเข้ามาสิบล้าน ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรต่างๆ คือวันนี้คุณแต่งคุณโชคดี คุณก็พูดได้ ในหลายคนไม่ได้โชคดี เมื่อในหลายคนไม่ได้โชคดีเขาไม่ได้ออกมาพูดนะนะคะเขาไม่ได้ออกมาพูดนะว่าเนี่ยเขาแต่งกับฝรั่งสูงวัยเหมือนกันทุกระทมขมขื่นนู่นนี่นั่นปัญหาอะไรต่างๆคือคนเรานะพิมจะพูดนะว่ามันมีทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านไม่ดี แต่เขาจะบอกคุณด้านไม่ดีหรือเปล่าล่ะ วันนี้เราโชคดี เราก็อาจจะมีปากมีเสียงว่าเราโชคดีหากเราโชคร้ายรูดซิปปากตัวเองพรึบไม่มีใครมาพูดหรอกนะคะวันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะบอกว่าหากกรณีที่เราแต่งฝรั่งสูงวัยหรือว่าฝรั่งเกษียณที่ไทยนะ สิ่งที่พิมพ์อยากจะบอกให้คุณนะ ว่ามันมีความเสี่ยงอะไรไหมคือพิมพ์พูดตรงนะว่าหากเขามาเกษียณที่ไทยสิ่งที่คุณจำเป็นที่ต้องรู้นะหนึ่งนะคะรายได้ รายได้เงินเกษียณของเขาเกษียณอายุของเขานั้นได้รายได้เท่าไหร่ เงินเกษียณอายุของเขานั้นครอบคลุมสำหรับการเลี้ยงดูของเขาหรือเปล่านี่ไม่ได้หมายความว่าเขามาเลี้ยงดูคุณนะแค่รับผิดชอบตัวของเขานะเขารับผิดชอบไหวไหมนะคะแม้ที่ไทยค่าครองชีพจะไม่แพงแต่คุณอย่าลืมนะว่าในหลายอย่างของการใช้ชีวิตของการไลฟ์สไตล์เพราะว่าที่ต่างประเทศมันหนาววันหนึ่งที่เขามาอยู่บ้านเราเราแน่นอนมันร้อนเขาก็ต้องติดตั้งแอร์ต้องนู่นนี่นั่นแล้วแอร์มันเปิดไฟเปิดฟืนอะไรต่างๆนะค่าแอร์ค่าอะไรมันแพงนะคะในหลายอย่างแล้วค่าเงินรายได้ที่เขาได้ก็คือเงินเกษียณของเขานั้นน่ะมันครอบคลุมตรงจุดนี้ไหมหากกรณีที่มันไม่ครอบคลุมใครรับผิดชอบตัวคุณนะคะที่เป็นเมียโดยชอบด้วยกฎหมายคุณจำเป็นที่ต้องเลี้ยงดูปูเสือเขาแน่นอนคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบดูแลเขานี่คือจุดหนึ่งที่คุณจำเป็นที่ต้องรู้ว่าเนี่ยเงินเกษียณของเขานั้นมีเขาครอบคลุมหรือเปล่าข้อสองนะคุณจำไว้อย่างหนึ่งนะว่า ที่ต่างประเทศ หากฝรั่งที่เขาเกษียณหรือว่าเขาสูงวัยอย่างอเมริกานะ เขาจะมี Medicaid ของเขาก็คือเป็นค่ารักษาพยาบาลที่ฟรี เพราะว่าอะไร เพราะเขาจ่ายเงินไปในตลอดระยะเวลาของการทำงานของเขา เขาจ่ายเงินให้กับรัฐบาล คือเขาป่วยมาอะไรต่างๆเขาไปหาหมอเขาไปหาหมอฟรี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจ่ายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็เหมือนจ่ายสมทบเอาไว้แล้ว วันหนึ่งที่เขามาอยู่ที่ไทย ถามว่าค่าค่ารักษาพยาบาลนั้นมา มันมาครอบคลุมถึงเมืองไทยไหมตอบ no ดังนั้นนะ หากเขาเจ็บไข้ได้ป่วยมา เจ็บไข้ได้ป่วยมา คุณว่าเขาจะไปรักษาสิทธิ์ทองบัตรสามสิบหรือว่าสี่สิบบาทห้าสิบบาทอะไรได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นเขาจะเป็นที่ต้องควักเงินของเขา แล้วเขาน่ะ มีเงินพอไหม มีเงินพอสำหรับการที่จะควักรักษาพยาบาลกับเขาไหม คุณจะเห็นว่าฝรั่งในหลายคนเวลาที่ย้ายไปอยู่ที่ไทย เวลาที่ย้ายไปอยู่ที่ไทย เวลาเขาเจ็บป่วยมาก อย่างเช่นต้องรักษาโรคมะเร็งรักษานู่นนี่นั่น พวกคนกลุ่มนี้จะย้ายกลับประเทศเขา จะย้ายกลับประเทศเขาเพื่ออะไร เพื่อไปทำการรักษาฟรี เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปจ่ายโรงพยาบาลเอกชน หากเป็นโรงพยาบาลรัฐที่ไทยนะ คุณจะไปต่อคิว คุณจะไปต่อ คุณจะรักษาได้ต่อรักษาตอนไหนนะคะ มันก็คือใช้เวลากว่าคุณจะหาหมอจากหมอนี้ไปหมอนั้นหมอนั้นไปหมอนี้คือมันใช้เวลาในหลายคนจึงเลือกที่จะกลับมาประเทศเขา อ่ามันกลับมาประเทศเขามารักษาในหลายคนนะ คุณฟังให้ดีนะ เพราะก่อนหน้านั้นพี่มีโอกาสได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งฝอสูงวัยนี่แหละไปอยู่ที่ไทยแล้วเขาก็แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันนะ แต่ฝอไม่มีแผนที่จะเอาผู้หญิงกลับมาที่ประเทศเขา วันหนึ่งที่ฝอป่วยฝอทิ้งผู้หญิงลอยแพผู้หญิงที่ไทยเลยนะคะ แล้วตัวเองก็กลับประเทศเขามาเขาเพื่อมาทำการรักษาแล้วผู้ชายก็ไม่กลับอีกเลย ถามว่ากรณีแบบนี้ผู้หญิงจะมาหาสามีได้ไหม คุณมาได้คุณอาจจะมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แต่ถามว่าจะมาด้วยวีซ่าอื่นที่สามีสปอนเซอร์มันมาไม่ได้ เพราะผู้ชายเขาไม่ต้องการที่จะพาคุณมา ดังนั้นนะนะคะ เราจำเป็นที่ต้องรู้ตรงจุดนี้ด้วยว่าหากกรณีที่เขาไปอยู่บ้านเรา เขาเจ็บไข้ได้ป่วยมา เขามีเงินพอที่จะรักษาพยาบาลไหม นี่คือสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ ข้อที่สามฝรั่งบางคน เขาหาคนดูแล อันนี้คุณต้องยอมรับข้อหนึ่งนะ ว่าเวลาที่เขาแต่งงานไป เวลาที่เขาไปจดทะเบียนสมรสที่บ้านเรา นะคะไปไปจดทะเบียนสมรสแล้วก็ไปใช้ชีวิตที่บ้านเรา ในหลายคนนั้นนะคะ ก็คือสมบัติพัสถานหรือว่าอะไรในหลายอย่างที่อยู่ต่างประเทศเขายกให้ลูกเขาไปหมด ยกให้ลูกเขาไปหมด หรือว่าบางคนนั้นไม่เคยรับรู้อะไรเลย อย่างกรณีมีคนหนึ่งนะเขาบอกว่าสามีเขาเสียชีวิตเขาไปจดทะเบียนสมรสแต่งงานที่ไทย ผู้หญิงไม่เคยมาอเมริกาเลย สมบัติพัสถานทั้งหลายนี่ไม่เคยได้รับรู้อะไรเลย ก่อนที่สามีจะเสียสามีร่างพินัยกรรม แต่เขายังไม่เซ็น บังเอิญว่าผู้ชายนั้นเกิดเสียชีวิตก่อนพินัยกรรมนั้นจะเซ็น ถามว่า แล้วผู้หญิงมีสิทธิ์ไหมผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เลย ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรเลยนะนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้มอบพินัยกรรมให้กับคุณ นะคะแม้จะเป็นเมียโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าคุณเป็นเมียโดยชอบด้วยกฎหมายที่ไทย ไม่ได้เอาใบทะเบียนสมรสนั้นนะคะไปยื่นรับรองที่สถานทูตสถานะการแต่งงานก็คืออยู่ที่ไทยนะมันไม่ครอบคลุมทั้งสองประเทศนี่พี่บอกว่าแน่หลายคนเวลาจดทะเบียนสมรสแต่งงานกับฝรั่งนะไปแปะไว้ข้างฝาอวดชาวบ้านเขาจะไม่เคยเอาไปยื่นรับรองหากกรณีที่คุณจะอยู่ที่ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่คิดที่จะย้ายมามาอยู่ที่ต่างประเทศ คุณต้องเอาไปรับรอง เอาไปยื่นรับรองที่สถานทูตหากกรณีที่สามีของคุณนั้นต้องการที่จะให้คุณมีสิทธิ์มีเสียงในสมบัติพระสถานอะไรต่างเขาจะจัดแจงให้แต่ในหลายคนเขาไม่ทำ พิมพ์พูดตรงๆนะว่าเขาไม่ทำ พอเขาไม่ทำแล้วนะคะตลอดระยะเวลาที่คุณอยู่กับเขามาห้าปีสิบปีวันหนึ่งวันดีคืนดีสามีล้มหายตายจากไปคุณได้อะไรคุณได้ค่าทำศพจากรัฐบาล จากรัฐบาลอย่างอามาอย่างอเมริกาก็จะได้ประมาณสองร้อยหกสิบห้าเหรียญตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็จะได้แค่นั้น บียอนนั้นได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ได้และการจดทะเบียนสมรสนะบางคนเราไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยนะคะอย่างที่บอกในหลายคนรู้ไม่ได้ภาษาไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะคะอยู่ที่ประเทศไทยแต่พอวันหนึ่งที่สามีตาย คุณไม่รู้อะไรเหมือนกันนะคะติดจะไปติดต่อใครจะไปถามไปแซะไปอะไรใครไม่ได้นะคะไม่ได้ทั้งนั้น ดังนั้นนะมันก็คือเป็นอีกข้อหนึ่งที่เราจำเป็นที่ต้องคุยนะว่ายังไงแต่ในมันคือพิมพ์จะพูดตรงๆนะว่ามันเป็นอ่า topic ที่ค่อนข้างที่จะ sensitive หากเราจะเข้าไปคุยกับเขาเลยค่ะผู้ชายว่าเอ้ยต้องการที่แต่งงานกับเราเลยไปคุยเรื่องนี้เลยมันก็ดูไม่ดีอีก แต่ถามว่าหากเป็นฝรั่งฝรั่งเขาจะคุยนะ ฝรั่งเขาจะคุยยกตัวอย่างเช่นคนรู้จักนะเขาอ่าแก่แล้วราวหกสิบเขาหกสิบกว่าผู้ชายเจ็ดสิบ วันหนึ่งที่เขาจดทะเบียนสมรสนะแต่งงาน เขาเอาอ่าทั้งสองฝ่ายเอาสมบัติมากองเทบนโต๊ะเลยนะคะว่าเอกสารนี่นี่นี่นะหากวันหนึ่งที่ผู้ชายตาย ผู้หญิงจะไม่มีสิทธิ์มาแตะสมบัติเขา ผู้หญิงก็เช่นกันหากวันหนึ่งที่ผู้หญิงตายผู้ชายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแตะสมบัติของผู้หญิงเช่นกันแต่ว่าผู้หาผู้ชายตายก่อนผู้หญิงมีชีวิตอยู่ผู้หญิงนั้นจะได้สิทธิ์เงินเงินที่แบบว่าเขาจะจัดเขาคือแบบตั้งทนายตั้งอะไรพวกนี้นะ จัดแจงว่าให้ผู้หญิงนั้นมีรายได้ตลอดอายุขัยของเขานะคะก็คืออ่าเหมือนกับให้ลูกเขามอบหมายให้ลูกเขาหรือทนายเขาเป็นคนจัดการ ดังนั้นนะพิมจะพูดตรงๆนะว่าบางครั้งมันก็จำเป็นที่ต้องคุยแบบเนี้ยนะคะอาจต้องคุยตรงๆ บางอ่าในหลายคนนะเชื่อพิมพ์นะว่าในหลายคนที่เขามาแต่งงานตอนที่เขาเป็นไม้ใกล้ฝั่ง มันยากมากที่เขาจะยกสมบัติพัสถานให้คุณทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะคุณเข้ามาในช่วงห่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาโอจมนะคะ เข้ามาในห่วงสุดท้ายของชีวิตของเขา ไอ้ขานี่มันตั้งไม่ค่อยดีนะคะ เข้ามาในห่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาดังนั้นนะคะก็คือมันก็เป็นแบบหนึ่งโอ๊ยไม่นะคะโอเค ขามัน ขามันดีดเป็นไรไม่รู้นะคะ เข้ามาในห้วงสุดท้ายของชีวิตของเขา ดังนั้นนะ มันยากเราก็ยากมากๆที่ผู้ชายนั้นเขาจะมายกสมบัติให้กับคุณทั้งหมด เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบางทีแต่งงานไปห้าหกเดือนปรากฏว่าเขาตายอย่างเงี้ยนะคะ ลูกเขาที่เขาเลี้ยงมาตลอดชีวิตหรือลูกเขาที่เขาดูแลมาตลอดชีวิต จะไม่ได้สมบัติเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นในหลายคนนะเขาจะจัดการสมบัติให้กับลูกของเขา ก่อนนะคะ ก่อนแต่ถามว่า คือบางครั้งมันไม่จำเป็นที่ต้องว่าเฮ้ยเราต้องได้ในรูปของสมบัติ อย่างที่พิมพ์ยกกรณีศึกษาไปนะว่าเขาได้รูปในรูปของตัวเงิน ผู้ชายคนนี้รวยมากนะ อ่ามีเรือ เรือเรือแล่นตั้งหลายลำนะคะ มูลค่าหลายสิบล้านสิบล้านเหรียญนะคะ แต่ว่าก็คือผู้หญิงไม่มีสิทธินะ ผู้หญิงก็ไม่มีสิทธิ์ในมรดกนั้นนะนะคะ แม้ผู้ชายจะตายนะ แต่ว่าผู้หญิงจะได้สิทธิ์เงินเลี้ยงดูจนจนผู้หญิงจะตายนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าผ่านไปให้ลูกๆได้ นะคะ มันก็เป็นเงื่อนไขของการแต่งงาน ดังนั้นนะ สิ่งสำคัญก็คือต้องคุยนะคะ ต้องคุย นะคะ ต้องคุย โอเคนะคะ ใครอยู่แวะมาทักทายได้นะคะ จ้าคุณผ่องลภาคุณออนอุมานะคะ คุณแอนนะคะ พี่เคพิงคุณดอกไม้นะคะ คุณอา ซีเมนนะคะ คุณสระบุรีนะคะ ค่ะ คุณลักกี้นะคะ คุณออนนะคะ ใช่ค่ะถ้าคุณบางออนนะคะ คือบางคนนะเขามาอยู่แล้วคือเขาอยู่อาจจะอยู่ได้สักพักหรือว่าอะไรนะคะ ในหลายคนนะเขาไม่ชินกับสภาพอากาศนะ ไม่ชินกับสภาพอากาศก็อยู่ไม่ได้นะนะคะ จ้าคุณ เอ เอส ดี นะคะ ใครอยู่แวะมาทักทายนะคะ วันนี้ คุยไม่นานนะคะ ตื่นเช้ามา ยุ่งกับเอกสารวีซ่าเยอะนะคะ รายละเอียดมันเยอะมากนะคะ รายละเอียดเยอะมากๆนะนะคะ หัวงอกเลยนะคะ พิมพ์ก็เร่งหนังสือเล่มที่สองด้วยนะคะ ตอนนี้ส่งให้ editor บางคนแล้วนะคะ เขาแก้มานะคะ ค่ะคุณอ่าคุณแขกนะคะ ใครมีคำถามแวะขึ้นมาได้นะคะ คือคุณเครือม่านเข้ามาพูดน่าสนใจนะ บอกว่าเขาคุยกับฝรั่งทางออนไลน์ แล้วทีนี้เขาก็ถ่ายรูปให้ฝรั่งดู บังเอิญเขาใส่แหวน พี่ไม่รู้นะใส่แหวนนิ้วไหนนะนะคะ แล้วทีนี้ฝรั่งเขาโมโหเขาโกรธนะคะ ก็เลย เอ่อเขาโกรธผู้ชายก็บอกให้ถอดแหวนออกนะ พี่ไม่รู้นะว่าใส่แหวนไหน แต่โดยธรรมชาติของผู้หญิงโสดทั่วไปนะเขาไม่ใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายนะนะคะ คุณเก่งมาถามว่าฝรั่งขอเลขบัญชีชื่อนามสกุลเราจะให้เขาไหม มันแล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณหากผู้ชายโอนเงินมาให้ก็ระวังสแกมเมอร์แล้วกันนะ แล้วก็มีคนหนึ่งมาถามว่าเขาขอเงินผู้ชายสามร้อย สามร้อยเหรียญผู้ชายโอนให้ห้าพันยูโรเขาโอนให้จริงไหมเงินเข้าบัญชีไหมล่ะนะคะพิมพ์ถามแค่นั้นค่ะเงินเข้าบัญชีก็แปลว่าเขาโอนนะคะ นะคะ คุณบานมาบอกว่าคุยได้สองสามวันแต่เขาคอลมาวันแรกผ่าน WhatsApp แล้วโทรมาทุกวันแต่เราพูดภาษาไม่ได้แค่โทรมาให้เราฟังเขาอย่างเดียว ก่อนอื่นคุณจะเดินสายฝอจับกำจัดจุดอ่อนตัวเองก่อนนะนะคะบางคนหากคุณไม่ได้ภาษาผู้ชายโทรมาแล้วมันเปิดกล้องเอากล้อง เอากล้องอาจจากแอป TikTok พวกนี้มาเปิดให้คุณดูคุณก็ไม่รู้นะนะคะเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้ภาษานะคะคุณไม่รู้ว่ามันพูดจริงพูดปลอมนะคะดังนั้นหากเราจะเดินสายฝอคุณต้องกำจัดจุดอ่อนตัวเองก่อนนะนะคะกำจัดจุดอ่อนตัวเองก่อน สิ่งแรกเลยนะคะ มีคุณอาโกชพันธ์มาถามใน ในแอป OkCupid ว่า จะต้องเสียเงินไหมถึงเล่นได้ไม่จำเป็นนะคะแอปนี้มันมีเทคนิคนะคะไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะคะไม่จำเป็นที่ต้องเสียเงินก็เล่นได้นะคะ เมื่อวานพิมมีโอกาสได้เข้าไปในกลุ่มหนึ่งนะเขาน่าสนคำถามน่าสนใจมากเขาบอกว่าเขาคุยกับผู้ชายมาประมาณเกือบปีแล้วล่ะ เขาไม่รู้ว่าผู้ชายจริงใจไหมผู้ชายไม่เคยให้เขาคุยกับครอบครัวของเขา แม่พิมพ์พูด <laughs> พิมพ์ฟังแล้วหัวจะปวด เขาไม่เออผู้หญิงบอกว่าไม่เคยได้คุยกับผู้ชาย นะคะ เด็กไม่เออผู้หญิงไม่เคยได้คุยกับผู้ชายเออไม่เคยได้คุยกับพ่อแม่ของผู้ชาย พิมพ์ก็เลย หัวจะปวด เพราะว่าอะไรก่อนอื่นพิมพ์อยากให้คุณถามก่อนถามตัวเองก่อนนะหนึ่งละ คุณกับเขาเป็นแค่คุยทางออนไลน์แล้วคุณจะให้ผู้ชายเขาแนะนำคุณในฐานะอะไร เขาไม่เคยเจอคุณในชีวิตจริงด้วยซ้ำมาเจอแล้วมันจะคลิกไม่คลิกจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้คุณก็ยังไม่รู้ ดังนั้นเรา เป็นเอามากนะที่จะไป request ที่จะคุยกับพ่อแม่ของเขาเพื่อให้เขาแสดงความจริงใจกับเรา พิมจะบอกนะว่าต่อให้คุณคุยกับพ่อแม่ของเขาคุยกับเขามาเป็นปีสี่ปีห้าปีผู้ชายไม่เคยโผล่หน้าแหลมๆมาหาคุณมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์นะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะไม่มีประโยชน์ พิมจะเล่าเคสของตัวเองให้ฟังนะพิมเดทกับแฟนตัวเป็นๆเป็นปีพิมยังไม่เคยคุยกับพ่อแม่เขาเลย ไม่เคย พี่น้องเขาพิมก็ไม่เคยได้คุยนะ พิมคุยกับแค่ตัวเขานะแค่นั้นก็คือเดทกับสามีแค่นั้นแล้วเขาก็แนะนำมา ให้กับเพื่อนที่ที่ไทยรู้จักเพราะว่าแฟนพิมพ์ทำงานที่ไทยแค่นั้นพิมพ์ไม่เคยเดทอ่าไม่เคยเจอครอบครัวของเขาเลย นี่คือเดทในชีวิตจริงตัวเป็นๆนะไม่ไม่ได้นับที่คุยออนไลน์นะนะคะ วันหนึ่งที่มาเจอก็คือคุยกันได้ประมาณปีกว่าพิมพ์บินมาที่อเมริกามาเยี่ยมวีท่องเที่ยวนั่นถึงได้เจอกับครอบครัวของเขา เขาถึงแนะนำเราว่าเป็นแฟน แค่คุยออนไลน์นะคะคุณจะให้เขาแนะนำคุณว่าอะไร หรือว่าหากพ่ออ่าผู้ชายเขาแนะนำกับครอบครัวของเขาแล้ว คุณว่าเขาจะแนะนำใครอ่ะ เขาแนะนำคุณในฐานะอะไรโอ้แฟนเหรอแฟนยังไงอ่ะไม่เคยเจอกันเลย เจอกันแล้วก็ไม่รู้จะคลิกกันหรือเปล่า นะ ดังนั้นนะ อย่าเยอะ <laughs> พี่พูดว่าอย่าเยอะนะเอาแค่ให้ผู้ชายบินมาหาคุณให้เจอแล้วมันคลิกก่อนนั่นแหละคือสิ่งสำคัญ อันต่อมาพิมพ์เคยพิมพ์เห็นอีกโพสต์หนึ่งนะเขามาถามว่า นะคะเขามาถามว่าผู้ชายจะบินมาไทย แล้วผู้ชายนั้นมีโอกาสที่จะเดทผู้หญิงหลายคน เจ้าตัวจะไปเดทไหม คือพิมพ์พูดนะคะว่ามันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น พิมพ์จะเล่าเคสหนึ่งให้ฟัง เคสหนึ่งให้ฟังเลยนะ นะคะ ผู้ชายนะบินมาหาผู้หญิงที่ไทย คือคุยกับผู้หญิงมาได้สักพักก็ละ มีแผนที่จะบินมาหาผู้หญิงคนเนี้ย แต่ตอนคือเขาคุยมาได้สักพักแต่เขาไม่เคยเจอผู้หญิงในชีวิตจริง ย้ำนะไม่เคยเจอผู้หญิงในชีวิตจริง เขาบินมาในระหว่างที่เขานั่งเครื่อง เขานั่งติดกับผู้หญิงไทยคนหนึ่ง แล้วเขาคุยกัน เขาคุยกันถูกคอ เขา fall in love ตั้งแต่ love at first sight เขาเทผู้หญิงที่คุยกันมาแปดเดือน เป็นปีเขาเทเลยนะคะ เขาไปเดทกับผู้หญิงที่เจอบนเครื่อง คุณจะไปโทษผู้ชายไม่ได้นะ ดังนั้นนะการที่เราไปเดทยกตัวอย่างเช่นผู้ชายจะไปเดทห้าคน คือเขาไม่เคยเจอผู้หญิงทั้งห้าในชีวิตจริงบังเอิญว่าคุณเป็นหนึ่งในนั้น คุณเออฉันจะไปดีไหมฉันจะไปดีไหมเออนะคะ จะไปกินกาแฟดีไหม คุณไม่รู้หรอกว่า เขามีแผนที่จะเขาคือเขายังไม่เลือกใครสักคน เขาไปเดทคุณบังเอิญว่าไปกินข้าวเออไปกินกาแฟหรือว่าอะไร เขาเกิดว่าเขาปิ๊งคุณนะ เขาก็จะพร้อมที่จะเทสี่ห้าคนที่อยู่ข้างหลัง ดังนั้นแชนนะคะ โอกาส บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นอ่าเราไม่ได้ไปเป็นถูกเลือก พิมพ์จะบอกนะคะ ในข้อเท็จจริงเลย ชีวิตคู่การเป็นแฟนกับใครสักคนมันไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนเลือก มันต้องเลือกทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่าผู้ชายเลือกเรา เราไม่ได้รักเขา เราไม่เลือกเขา คุณคิดว่ามันจะไปต่อได้ไหม คนมันไม่ใช่สิ่งของ บางคนก็เอ้ยแต่ทำไมต้องเป็นตัวเลือกเขานะ เป็นตัวเลือกเขานะ คือมันไม่มีใครมาเลือกใครได้ทั้งนั้น มันต้องเลือกกันทั้งสองฝ่าย นะคะเขามาเลือกเรา เราเลือกเขาไหมอ่ะ เราไม่เลือกเขา มันก็ไปต่อไม่ได้ เราเลือกเขา เขาไม่เลือกเรา แล้วมันไปต่อได้ไหม มันก็ไปต่อไม่ได้ ดังนั้นเวลาที่เขาบอกว่าเออเป็นคนถูกเลือก เราจะเป็นตัวเลือกเขาไหมอะไรต่างๆคือพิมพ์มานั่งคิดนะว่าเฮ้ยในโลกของความเป็นจริงมันไม่ใช่นะ มันต้องฝั่งต่างฝ่ายต่างเลือกกันได้กัน มันถึงจะไปต่อได้ ดังนั้นหากผู้ชายอินไว้คุณไปเดท กรุณา take chance โอกาสในผู้หญิงในหลายพิมพ์อ่านคอมเมนต์ในหลายคนนะไม่ไปหรอกเรื่องอะไรจะไป แต่คุณไม่รู้หรอกว่าบางครั้งคนเรานะ อย่างที่ยก case study ให้ดูใช่ไหมว่าผู้ชายเจอผู้หญิงบนเครื่องเขาคุยกันมาประมาณสิบชั่วโมงหรือมากกว่านั้น สิบชั่วโมง นะคะกับแรกกับผู้หญิงที่เขาไม่เคยเจอในชีวิตจริงแต่คุยกันมาเป็นปีนะคะเขายอมพร้อมที่จะเทผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เลือกคนที่เขาเจอในชีวิตจริง นี่แหละพิมถึงบอกว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จะไปด่าผู้ชายก็ไม่ได้นะนะคะก็เมื่อเขาเป็นตกหลุมรักผู้หญิงคนนั้นแล้วมันมีเคสหนึ่งนะ ที่ผู้ชายเหมือนกัน ที่ผู้หญิงไทยที่ดังข่าวดังมากนะคะ ข่าวดังมากเมื่อปีสองพันสิบหกหรือเท่าไหร่นี่แหละเขา ผู้หญิงไทยแต่งงานกับผู้ชายที่รวยมากๆที่แคลิฟอร์เนียรวยมากนะ คือผู้ชายคนนี้ plan ที่จะไปเดทผู้หญิงที่ไทยเขาบินไปถึงเชียงใหม่แล้วแต่ในระหว่างทางนั้นเขาไปเขาไปสั่ง ร้านกาแฟหรือว่าอะไรเขาไปตกหลุมรักแม่ค้าขายกาแฟ นะคะแล้วถามว่าเขาไปเดทไอ้ผู้หญิงคนนั้นไม่ไม่ไม่เดทนะเขาก็แต่งงานกับผู้หญิงคนที่เขาไปเจอที่ร้านกาแฟที่เจ้าของร้านกาแฟคือเขาไปตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ ดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่า เขาอาจจะตกหลุมรักเราก็ได้เวลาที่เราไปเจอในชีวิตจริงแล้วอาจจะคุยถูกคอเป็น silly goose คุยหัวเราะกระติกกระติกนะคะคือเข้ากันได้ดีดังนั้นนะ take chance นะคะ ให้โอกาสตัวเองนะ ต้องซีเรียสมากบางคน <laughs> พิมพ์อ่านข้อความในนั้นนะประมาณต่อประมาณแปดเก้าสิบคนไม่ไปเรื่องอะไรจะไปเราไม่ได้เป็นตัวเลือกเขานะนู่นนี่นั่นนะนะ เราไม่มีทางรู้หรอกเราไม่มีทางรู้นะคะจ้าคุณลำไพนะคะ ค่ะคุณออนมา ค่ะคุณออนมาค่ะคุณต้อยนะคะ มันต้องต่างคนต่างเลือกกันเราไม่สามารถไปเลือกใครได้นะคะจ้าคุณไมเลิฟนะคะ เดี๋ยวคุยอีกสามนาทีจ้าพี่จุ๋มนะคะ จ้าคุณมิกินะคะดังนั้นพิมพ์จะบอกนะว่าให้โอกาสตัวเอง เขาชวนเราไป เดทเราก็ไปนะคะไปกินกาแฟไปคุยนะคะ คือหากมันไม่ได้พัฒนาไปสู่เลเวลอื่น ก็เป็นเพื่อนกันแค่นั้นมันไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะนะคะมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น นะคะทุกอย่างมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นบางคนก็ทำเหมือนกับว่าเฮ้ยนี่มันแย่มากๆเลยนะที่ผู้ชาย เดทผู้หญิงหลายคนเขาไม่ผิดนะตราบใดเขาไม่เลือกนะเขาก็ไปไป ไปกินกาแฟเขาก็ดูมันไม่คือเขาคือบางครั้งนะไปเดทแค่ครั้งเดียวเขาก็รู้ละนะคะคุยกันมาต่อให้รักกันปานจะดมดากไปเจอกันในชีวิตจริงมันไม่คลิกอะ คุยกันแล้วมันไม่ใช่อ่ะนะคะมันก็ไม่ไปต่อนะก็ไม่ไปต่อ เหมือนกับอ่ามีพี่คนหนึ่ง สามีเขาชอบคนเอเชียมาก ผู้ชายนะตัดสินใจลางานบินไปที่จีน เขาเดทผู้หญิงคนเดียวนะ ไปแล้วผู้หญิงไม่ยอมออกมา ผู้หญิงมานะ มาแอบดูแล้วเห็นว่าผู้ชายตัวใหญ่ ผู้หญิงก็หนีเลย คือเขาก็เข็ดเลยนะ พอพอเขาเปลี่ยนมาชอบผู้หญิงไทย เขาไปเดทหลายคนนะก็ไปเดทสองคน และพิมพ์ก็เป็นเพื่อนของผู้หญิงทั้งสองคนนะ แล้วเขาก็มามาเบสดูนะว่าเขาจะเลือกใคร สุดท้ายเขาก็เลือกหนึ่งในสองคนนะคะ แต่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ก็ดีกับเขา คือเขาก็ชอบทั้งสองคนนั่นแหละแต่เขาก็ไม่รู้เขาจะเลือกใคร สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจได้ ดังนั้นพี่ไม่บอกนะคะว่าหาผู้ชายมาอินไว้เราไปเดทไปเดทเถอะนะคะ ไปเอาประสบการณ์ไปเรียนรู้ว่าเวลาจริง ๆ แล้ว หากเราไปชอบคนที่เขามาเดทเราจริง ๆ เราไปฟังภาษาอังกฤษเขารู้เรื่องไหม เราคุยกับเขารู้เรื่องไหมระวังตัวยังไง ผู้ชายมีพฤติกรรมแบบไหนที่เราต้องสังเกต คือมันไม่ มัน มันดีนะ มันดีกว่าที่เราแบบว่าปิดกั้นตัวเองนะนะคะ ปิดกั้นตัวเอง งั้นเราไม่รู้หรอกนะคะ ว่ามันจะคลิกไม่คลิกนะนะคะสำหรับพิมพ์นะพิมพ์เฉยๆนะ เรื่องการที่จะออกไปเดทเนี่ยเฉยๆมากนะคะ อุ้ยเรื่องปกตินะคะผัวเมียยังทะเลาะกันนับภาษาอะไรกับคนแค่มั่นผัวเมียอยู่ด้วยกันทุกวันยังเถียงกันเลยนะคะนะคะ มันเป็นเรื่องปกติมาก ยิ่งมาอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่คูณเจ็ดนะ นี่แหละนะคะ มันจะยิ่งจะ challenge มาก <laughs> ไม่จะเถียงกันมากค่ะ ความคิดมันไม่ไปลงรอยกันนะ ลงรอยกัน โอเค วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้พิมพ์ว่าพิมพ์มาตอบให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่ง ในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานอะไรพวกนี้พิมพ์ก็ลงหมดนะนะคะ เล่มที่สองพิมพ์กำลังส่งให้ editor แก้ไขนะคะบังเอิญว่าพิมพ์จ้างซ้ำซ้อน คือพิมพ์นะเขียนแล้วก็แปล ภาคภาษาอังกฤษแฟนเป็นคนตรวจ ภาคภาษาไทยนะพิมพ์เป็นคนแปลแล้วพิมพ์ก็จ้างอีกคนหนึ่ง แต่บังเอิญว่าเขาไม่ได้โตที่ไทย ภาษาไทยเขามันไม่ smooth นะ ก็เลยต้องได้จ้างอีกคนหนึ่ง กลายเป็นเป็นการจ้างซ้ำซ้อน ตอนนี้เลย เลยอ๋อเพิ่งนึกได้ว่าเป็นการจ้างซ้ำซ้อนนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ก็น่าจะเสร็จไม่เกินตามแผนที่กำหนดนะคะนะคะ วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ